Yeah. Flex up, diamonds dripping off my wristwatch. Ain't no shit talk. All my homies rockin' vat malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking match.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรายการของ Ford Apple นั่นเองนะวันนี้อยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับ 1 ในประเทศไทยนะแล้ววันนี้ก็เราก็อยู่กันที่โรงรีวิวของโชว์รูมนะวันนี้จะมีรถอีกหนึ่งคันที่ผมนะครับ Ford Apple จะรีวิวให้พี่เป็นเพจได้ชมรถสวยๆกันในวันนี้นั่นเองนะครับก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Ford Apple ด้วยนะครับช่องที่มีสาระความรู้สเปครถชุดแต่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระบะเรนเจอร์หรือจะเป็นรุ่น Everest นะครับมีให้ลูกค้าได้ชมกันแบบจุใจเลยนะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Ford Apple ด้วยนะครับวันนี้เรามากันที่ โชว์รูมนะแล้วก็ลงรีวิว ของโชว์รูม Ford เกษตรนวมินทร์นะวันนี้ก็เรามีรถอีกหนึ่งคันที่จะรีวิวนะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดสำหรับรถครอบครัว PPV Everest นั่นเองนะคันนี้เป็นรุ่น Everest Platinum 3.0 ลิตร V6 นั่นเองนะแรงม้า 250 แรงบิดหรือแรง torque เนี่ย600 นิวตันเมตรเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถที่ผลิตตามออเดอร์ที่ลูกค้าจองมานะจองเงินจองเนี่ย 10,000 บาทนะครับในการจองรถยนต์รุ่นนี้เฉพาะรุ่น Everest Platinum นะครับจองเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าจองมาแล้วรถเนี่ยจะส่งมาที่โชว์รูมตามยอดจองของลูกค้านั่นเองนะก็ถือว่าคันนี้เรียกว่าไม่ได้มีแบบผลิตมาเป็นล็อตเป็นอะไรมีผลิตตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนั่นเองนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจาะลึกชุดแต่งของตัว Everest Platinum คันนี้กันนะครับก็ถือว่าคันนี้ก็แต่งเป็นทรงวัยรุ่นดูไบอาหรับนะครับคันนี้ก็ถือว่าแต่งจัดเต็มเลยนะครับคันนี้ราคารถ 2,284,000 บาทยังไม่รวมชุดแต่งที่เราเห็นกันในตอนนี้นะอันนี้ต้องบอกว่าเฉพาะราคาตัวรถเท่านั้นนะถ้าชุดแต่งเนี่ยลูกค้าก็ต้องเพิ่มส่วนต่างตามสเปคตามออปชั่นที่ลูกเราอยากได้อยากแต่งแบบไหนเนี่ยก็สามารถเพิ่มชุดแต่งได้นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึก detail ของตัวรถกันนะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้นี่ เป็นรถที่แต่ง ยอดฮิตเลยสำหรับวัยรุ่นดูไบอาหรับนะครับคันนี้ลูกค้าชื่ออะไรนะรุ่น พี่อาร์มคันนี้ลูกค้าของรถของพี่อาร์มนะครับ FC จากปทุมธานีนะเดี๋ยวจะไปส่งรถพี่อาร์มเนี่ยวันที่31มีนาคมนี้นะครับก็รถก็แต่งเสร็จแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งมอบวันที่31วันนี้ก็มารีวิวให้พี่แฟนเพจได้ชมกันก่อนนะครับด้านหน้าเราเห็นกันอยู่แล้วนะว่าด้านหน้าเนี่ยก็เป็นชุดแต่งนะครับที่เรารู้จักกันอยู่แล้วคือชุดแต่ง Victor V2 นะครับ ชุดแต่ง Victor V2 เนี่ยต้องบอกว่าใส่ได้ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น Everest ตัวเริ่มต้นนะครับตัว Trend ตัว Sport ตัว Titanium ตัว Wildtrak ตัว Platinum เพราะว่า body เขาตัวเดียวกันเราแค่มาดัดแปลงให้มันเข้ากับตัวสเปครถนั่นเองนะเซ็นเซอร์หน้า4จุดนะสำหรับ Platinum คันนี้นะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์หน้า6หลัง6แต่รุ่น 2025 เนี่ยเขาจะตัดระบบออปชันที่เรารู้จักคือระบบ อะไรเรียกว่าจอดเข้าช่องเองอัตโนมัติ ออกจากช่องเองอัตโนมัตินะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการตัดออปชันออกนะหรือว่าลดสเปคแล้วกันนะครับแล้วก็เหลือเซ็นเซอร์แค่ 4 จุดตัวนี้ แต่ลูกค้าฟอร์ดว่าไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าเรารักในแบรนด์ฟอร์ดอยู่แล้ว จะตัดอะไรออกก็แล้วแต่ก็ยังรักฟอร์ดอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับอ่ะคันนี้นะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์รอบคัน V1 นะแล้วก็มี V2 นะอันนี้ V1 V2 เนี่ยมันต่างหน่อยต่างกันตรงนี้นะตัว H ตัวนี้นะครับถ้าเป็น V1 ก็จะเป็นรุ่นสมัยก่อนที่เรารีวิวกันแรกๆเลยนะอันนี้ก็เป็น V2 นะครับแต่ส่วนมากลูกค้าจะใส่ V2 กันหมดเพราะว่ามันจะมีความโฉบเฉี่ยวเส้นสายมุมต่างๆเนี่ยมันก็จะสวยกว่า V1 นั่นเองนะครับไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะตัวนี้นะก็ตั้งแต่รุ่น Everest รุ่นเริ่มต้นเลยยันตัวท็อปไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กล้อง 310 องศามีให้นะทุกจุดหน้าข้างแล้วก็หลัง 4 จุดเลยนะก็มองรอบคันได้นะแล้วก็กล่องจับระยะสัญญาณเรดาร์หรือที่เราเคยเห็นกันอยู่แล้วในระบบ Adaptive Cruise Control ขับเองเบรกเองนะครับ ตอนนี้ถ้าเรา ขับไปเชียงใหม่นะเราไปเชียงใหม่ปุ๊บเนี่ยถ้าเจอทางที่มันตรงยาวๆเนี่ยเราไม่ต้องมาเหยียบคันเร่งแล้วเบรกให้เราแบบผ่อนคันเร่งได้เลยนะเพราะว่าเราจะมีระบบที่เรียกว่าขับเองแล้วก็เบรกเองอัตโนมัติพร้อมกับระบบออกตัวอัตโนมัติที่เราเรียกว่าระบบ stop and go นะครับรถคันหน้าเขาหยุดรถเราก็หยุดตามรถคันหน้าออกตัวรถเราออกตัวตามนะเป็นระบบที่ต้องบอกว่าช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้แบบ 100% เลยนะเราไม่ต้องมาคอยเหยียบเบรกและคันเร่งนะในการขับทางตรงเราให้รถมันวิ่งโดยอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยถือว่าเป็นระบบที่ช่วยเหลือผู้ขับขี่ในการเดินทางไกลได้แบบ 100% เลยนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าก็ใส่เป็นของ Ford FORD นะทำเป็นสีดำเงานะก็สามารถเปลี่ยนแบบได้นะถ้าเราจะเป็น Ford หรือจะเป็น Rendon หรือจะเป็นแบบ แรงต่าง Victor ก็มีหลายแบบนะอันนี้ก็ถือว่าลูกค้าใส่เป็นของเหมือน Raptor นะครับเป็น Raptor มีไฟ 3 จุดเป็น LED แสงสีขาวนะแล้วก็มีช่องของกระจังเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยรับลมเข้าไปในแผงแอร์นะครับทำให้แอร์รถ Ford เนี่ยมันเย็นนะครับเพราะว่าเขาออกแบบให้ช่องเนี่ยมันใหญ่นะครับแผงแอร์ด้านบนแผงล่างก็จะเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์นั่นเองนะครับก็พยายามหาอะไรมาปิดด้านหน้าหน่อยเดี๋ยวมีเศษดินเศษหินของแข็งเนี่ยเมื่อเราขับรถตามรถ10ล้อเนี่ย10ล้อรถใหญ่ๆเนี่ยบางทีพวกเศษดินเศษหินของแข็งเนี่ยมันอาจจะไปกระทบแผงต่างๆแอร์แผงคอมต่างๆเนี่ยทำให้แผงเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะก็หาอะไรปิดหน่อยนะครับแต่ก็คือถ้าเราเปิดไว้อย่างนี้มันก็ดีให้อากาศระบายมันระบายความร้อนได้นะครับด้านบนนะครับคันนี้ไฟหน้าเป็นแบบไฟ Biometric LED นะก็เป็นไฟสูงต่ำอัจฉริยะแล้วนะครับขับรถกลางคืนที่ไม่มีแสงเลยนะไฟหน้าเนี่ยเขาจะเปิดลำแสงไฟสูงอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีรถขับสวนมาลำแสงไฟก็จะปรับลดระดับอัตโนมัติสมมติว่าเราขับไป เส้นอีสานถ้ามันเจอแสงที่มันไม่มีเลยนะลำแสงไฟหน้า biometric เนี่ยเขาจะปรับ auto อัตโนมัติด้านซ้ายนะครับปรับด้านซ้าย auto ด้านขวารถขับสวนมาลำแสงไฟเขาก็ลดระดับอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีตัวนี้เลนไฟตัวนี้นะครับเอาไว้ช่วยเวลาเราขับเข้าซอกเข้าซอยนะเพื่อให้เราเห็นช่องทางที่มันชัดเจนขึ้นนะพอเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยไฟด้านซ้ายตัวนี้เขาจะเปิดพร้อมกับไฟหน้าทำให้เราเห็นในจุดมุมอับ เล็กๆเนี่ยได้ชัดเจนขึ้นนะครับถือว่าเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ดีนะครับแล้วก็ เพิ่มความปลอดภัยเราด้วยนะครับปกติถ้าเป็นรุ่นไฟหน้า LED ธรรมดาเนี่ยเขาจะใช้เป็นไฟตัดหมอกช่วย แต่ถ้าเป็นไฟ bi-matrix เนี่ยเขาจะเป็นไฟตัวนี้ช่วย เป็นเลนไฟตัวนี้เพิ่มแสงสว่าง เวลาเราขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าซอกเข้าซอยนั่นเองนะครับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะแล้วก็มีไฟ daytime running light ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ wrap เป็นฟิล์ม smoke ดำนะก็ถือว่าให้มันรถมันดูแบบดูมีมิตินะมันจะเป็นดูแบบ สวยๆนะเรียกว่าสวยงามแบบนี้เลยนะครับสวยๆก็ได้นะนี่นะครับลูกค้าจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้ wrap สติกเกอร์นะครับก็มันเพิ่มความดุดัน เพิ่มมีมิติให้มันดูแบบมีแบบอะไรน่าค้นหานะประมาณนี้ไฟหน้านะครับ แล้วก็แพลตินัมนะครับเขาจะมีอะคริลิกเป็นสี satin chrome นะเป็นสีโครเมียมด้านนะ จะไม่เหมือนกับที่เราเห็นกันทั่วไปพวกไทเทเนียมพัดอาจจะเป็นโครเมียมเงาๆหน่อยแต่เนี้ยเขาจะออกแบบให้เป็นโครเมียมด้านนะครับ satin chrome แบบนี้นะหรือเราจะเอาเป็นแบบสีเรียกว่าสีดำด้านก็ได้นะ อันนี้ก็สามารถทำสีให้มันสีดำด้านได้เหมือนกันนะชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับทีนี้เครื่องยนต์ของรุ่น Everest Platinum เนี่ยเขาก็เป็นเครื่อง 3,000 อ่ะนี่เราใส่โช้คฝากระโปรงให้ลูกค้า ด้วยนะนี่ก็เวลาเราเปิดฝากระโปรงปุ๊บเนี่ยฝากระโปรงก็จะเด้งอัตโนมัติให้เลย เราไม่ต้องมาใช้ไม้ค้ำตัวนี้แล้วนะอันนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วนะเพราะว่าเราเปลี่ยนโช้คฝากระโปรงให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับด้านซ้ายก็จะมีของเหลวที่เรารู้จักกันก็คือพวกน้ำมันเบรกน้ำยาหล่อเย็นน้ำยาฉีดกระจกตัวนี้นะครับก็มีตำแหน่งสีน้ำเงินเขียวเหลืองแดงเนี่ยเขาก็จะเป็นตำแหน่งของ เวลาเราขับโหมดต่างๆนะเพราะว่ารถขับ4เนี่ยเขาจะมีโหมดทั้งหมด 6 โหมดเลยนะครับเวลาเราขับโหมดโคลนร่องโหมดซ้ายต่างๆเนี่ยตัวเซ็นเซอร์ของล้อทั้ง 4 ล้อเนี่ยเขาก็จะปรับเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราขับขับ 2 ขับ 4 นะตัวนี้เขาจะเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือกเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ยเบรกไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะควบคุมการทำงานระหว่างพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะก็ทำให้รถเนี่ยมันขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ช่วยเราประหยัดน้ำมันด้วยนะเขาถือว่าระบบไฟฟ้าทุกส่วนเนี่ยมันจะทำงานผสมผสานกันนั่นเองนะครับ อ่ะน้ำยาหล่อเย็นนะครับ แล้วก็น้ำยาฉีดกระจกตัวนี้นะครับ ก็หาน้ำหรือน้ำยาที่ทำความสะอาดกระจกก็มาหยอดใส่ตัวนี้ได้นะครับก็เพื่อเวลาเราปัดน้ำฝนได้ง่ายขึ้นกระจกก็ใสสะอาดด้วยนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง 3,000 V6 นะครับแรงม้า 250 แรงบิด 600 นิวตันเมตรนะครับถือว่าเป็นเครื่องบล็อกใหญ่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ฝาสูบอลูมิเนียมทนทานกว่าเดิมนะครับแล้วก็เสื้อสูบเนี่ยทรงตัว V ช่วยลดพื้นที่ของห้องเครื่องนะครับโซ่เสื้อสูบเหล็กหล่อกาไฟนะครับ ยืดอายุการใช้งานนะครับอ่างน้ำมันเครื่องอลูมิเนียมต่างๆ ขึ้นรูปขั้นตอนเดียวหล่อด้วยแรงดันทรงสูงนะทนทาน ยืดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็หัวฉีดเป็นแบบ piezo นั่นเองนะถือว่าเป็นเครื่อง 3.0 ลิตร V6 ที่ผลิตอังกฤษ แล้วก็นำเข้ามาประกอบในไทยนั่นเองนะครับ ใส่กับรถที่เป็น Everest V6 Wildtrak V6 แล้วก็พวก Ford MSRT นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ประกอบในยุโรปก็คืออังกฤษ แล้วก็มาผลิตประกอบในไทยนั่นเองนะครับกับรถ Ranger แล้วก็ Everest นั่นเองนะครับ แล้วก็การออกแบบเนี่ยต้องบอกว่า ช่องต่างๆของเครื่องยนต์เนี่ยเขาทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันมีช่องว่างเพื่อจะระบายความร้อนได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับถือว่าการออกแบบ Ford เนี่ยออกแบบมาลดพื้นที่นะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันมีการระบายความร้อนได้ง่ายขึ้นด้วยพัดลมไฟฟ้านะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพัดลมไฟฟ้าที่ทำงานแยกส่วนระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็ตัวพัดลมอันนี้ก็คือจะไม่กระชากระหว่างรอบของเครื่องยนต์แล้วก็พัดลมตัวนี้ทำให้รถเนี่ยมันสามารถเร่งรอบแซง speed ไปได้ถึง250ม้านั่นเองนะครับรับประกัน5ปีหรือไม่เกิน 150,000 โลนะในการรับประกันของรถ Ford นะครับเราควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ1ปีหรือไม่เกินรอบ 15,000 โลนะครับรอบแรกเราเช็คระยะ 2,000 นี่คือเช็คระบบไฟแล้วก็ของเหลวไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละ1ครั้งนะอันนี้คือผมแนะนำเลยนะเวลาเราขับรถ คือลูกค้าเนี่ยส่วนมากจะชอบขับรถแหละแต่ไม่ค่อยชอบดูแลรักษาเครื่องยนต์เราควรหาเวลาว่างเราเปิดฝากระโปรงเช็คของเหลวเช็คระบบไฟต่างๆหน่อยนะเพราะว่าหนึ่งเลยสาเหตุที่เราต้องเปิดเช็คเพราะว่าหนึ่งจะมีหนูเนี่ยคอยวิ่ง อาจจะมากัดสายไฟต่างๆทำให้ระบบไฟเนี่ยรวนได้นะเราก็ควรหาเวลาว่างๆเช็คระบบไฟระบบของเหลวให้รถเนี่ยเรามีความปลอดภัยมากที่สุดเดินทางไกลจะได้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ท่ออินเตอร์เนี่ยของรุ่น 3.0 V6 เนี่ยจะไม่เหมือนกับ 2.0 เขาจะเป็นแบบ composite นะมันจะมีความแข็งแรงทนทานนะครับถ้าเป็น 2.2,000 เนี่ยจะเป็นท่อยางเหมือนที่เราเห็นทั่วไปแต่ถ้าเป็น 3,000 V6 เขาจะเป็นแบบท่อ composite ตัวนี้จะมีความแข็งแรงเพราะว่า boost ของเวลาเราอัด boost ต่างๆเครื่อง 3,000 เนี่ยมันจะใช้กำลังพลังค่อนข้างมากนั่นเองก็ต้องใช้ท่อที่เป็น composite ที่มีความแข็งแรงนะครับแบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นแบบ AGM นะก็เหมือนกับตัวที่เป็น 2,000 นะรถ 2,000 ทั่วไปนะของ Ford นะก็เป็นแบตเตอรี่ AGM 12 โวลต์ 80 แอมป์ 800 CCA เลยนะก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่เป็นแบบเจลนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยในการจ่ายไฟเนี่ยถือว่าค่อนข้างลึกมากเราชาร์จแบตมือถือโน้ตบุ๊ก ภายในรถเนี่ยถ้าเราชาร์จแบตพร้อมกันเนี่ยมันก็ทำให้รถเนี่ยสามารถขับได้ ราบรื่นขึ้นไฟไม่กระชากแล้วก็ทำให้รถเนี่ยวิ่งได้แบบมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็กล่องฟิวติดกับแบตเลยนะครับตัวนี้ท่อแอร์ก็ ออกแบบมาให้มันติดกับเครื่องยนต์ที่มีความร้อนจนเกินไปทำให้เวลาเราเปิดงานแอร์เนี่ยถือว่า Ford รถ Ford เนี่ยแอร์มันเย็นมากนะขับไปไหนต่างจังหวัดเนี่ยเราต้องมีผ้าห่มติดรถไว้เลยนะเพราะว่า Ford แอร์นี่เย็นมากนะครับแล้วก็ปลั๊ก กล่อง ECU ตัวนี้มันจะมี3ปลั๊กถ้าสังเกตคือถ้าเป็นเครื่อง 2,000 Bi-Turbo เนี่ยเขาจะมีแค่2ปลั๊กนะแต่ถ้าเป็นเครื่อง 3,000 จะมีอยู่ทั้งหมด3ปลั๊กนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นกล่องควบคุมระบบไฟต่างๆนะครับเขาจะมีการคำนวณรอบความเร็วรถต่างๆระบบความร้อนระบบความเย็นต่างๆเนี่ยกล่องตัวนี้ถือว่าสำคัญมากนั่นเองนะครับเครื่องยนต์ประมาณนี้สำหรับ Everest Platinum 3.0 ลิตร V6 ดีเซลคันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดละกันสำหรับรถครอบครัว PV นะครับ ด้านหน้าประมาณนี้กับชุดแต่ง Victor นะครับแล้วก็กระจังหน้า Ford สวยๆนะครับด้านข้างคันนี้ใส่เป็นซุ้มล้อของ Victor นะแบบหยัก4นิ้วนะเป็นสีดำเงาเรียกว่าคันนี้ตัดโทนเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับช่วงล่างคันนี้โหลดลงถึง2นิ้วนะครับตามสเต็ป ทรงวัยรุ่นดูไบนะคันนี้ใส่โช้คของ Profender แต่เป็นรุ่น Monotube นะครับ Monotube ก็คือตัวเริ่มต้นที่ไม่มีการเปลี่ยนสปริงนะเปลี่ยนโช้คให้นะเปลี่ยนปีกนกให้เปลี่ยนกันโคลงให้แต่สปริงเดิมอยู่นะครับก็ถือว่าลูกค้าสามารถเลือกได้นะจะเอาเป็นรุ่นเริ่มต้นตัว Queen Series ตัว OE 2.5 รุ่นท็อปหรือจะเอาตัวท็อปกว่า OE ก็คือ 3 way นะอันนี้ก็สามารถมีถึง 4 รุ่นย่อยลูกค้าสามารถเลือกคุณภาพของตัวโช้คได้นะถ้าเราขับทางเรียบทั่วไปเนี่ยไม่แนะนำให้เอาตัวแพงเพราะว่ามันมีการใช้งานเหมือนกันแต่ถ้าเราเน้นแบบขับออฟโรดด้วยขับทางเรียบด้วยก็ควรใช้ที่มันตัวเป็นตัวท็อปหน่อยนะมันจะมีการปรับ sub tank มันจะมีการปรับของตัวโช้คเนี่ยเล่นลูกเล่นจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับการทำงานของโช้คไวขึ้นการทำงานของโช้ค แบบระยะสั้นเงี้ยมันก็จะมีการเล่นลูกเล่นมากมายนะตอนนี้ก็ถือว่าถ้าลูกค้าเน้นทางเรียบเนี่ยก็แนะนำให้เป็นตัว monotube ตัวนี้ก็ได้โช้คก็เป็น Profender 2.0 มีกระบอก sub tank ปรับ 8 ระดับนะครับก็สามารถปรับความนุ่มแข็งได้ถึง 8 ระดับเลยและหน้าและหลังนั่นเองนะครับกันโคลงปีกนกเปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าเราโหลด 2 นิ้วเราก็ต้องมีการเปลี่ยนปีกนกให้ลูกค้าแบบใช้งานได้รถจะไม่โยกไม่โยนนั่นเองนะเป็นการ ช่วย smooth ให้ช่วงล่างเนี่ยมันมีการ smooth ที่ดีขึ้นเวลาเราขับเข้าโค้งความเร็วนะครับอันนี้ยางเราใส่เป็นยาง Toyo Open Country RT นะครับคันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าไม่เอาแก้มขาวนะเอาแก้มขาวเนี่ยไว้ด้านในนะเอาแก้มดำไว้ออกด้านนอกก็คือเน้นโทนดำแล้วกันนะคันนี้เป็น Toyo RT สเปคยางเนี่ย275 55 20นะเป็นยาง 2.5 นะก็คือแก้มยางตัวนี้ที่สัมผัสพื้นถนนนะครับ55 คือแก้มยางขอบ 20 ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่างยางกับแม็กก็คือขอบ 20 นั่นเองนะครับแม็กเวก VF01 เป็นแบบ Performing น้ำหนักเบาก็คือลายก้านวายแบบนี้นะก็โชว์เบรกด้วยนะเป็นใส่เบรก Brembo นะคันนี้นะครับ แม็กเวกเนี่ยมีหลายลายให้ลูกค้าเลือกอีกนะมีทั้งหมดกี่ลายเกือบ10 ลายเลยนะ หนักเบาด้วยนะเป็นแบบ performing เลยนะครับก็มีก้านวายห่างกันก้านวายติดกันแล้วก็ก้านวายแบบเฉียงกันหน่อยก็มีหลายลายให้ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็เบรกเนี่ยใส่เป็นเบรก Brembo เลยนะเป็นแบบ เบรก custom นะครับเป็นรุ่น Panamera ก็คือเป็นรุ่น 21Z เบรกตัวนี้จะใส่กับพวกรถที่เป็น Porsche Cayenne Porsche Panamera นะอันนี้เราก็มา custom ใส่กับรถที่เป็นของ Ford Everest Ford Ranger Raptor ทั่วไปใส่ได้หมดเลยนะครับจานหน้าเนี่ย410 มิล6 pot ลูกสูบเบรกจะมีทั้งหมด6 pot ก็คือตัวนี้นะครับ1 1 2 3นะครับข้างละ3ก็คือ6 pot ในการเบรกรถเนี่ยถ้าเบรกมันเยอะขึ้นนะครับจานเบรกใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้รถเนี่ยเบรกได้แบบ smooth ขึ้นระยะเบรกก็จะสั้นลงก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเราตัวรถแล้วก็คนในครอบครัวเราด้วยนะถ้าลูกค้ามีกำลังทรัพย์เยอะหน่อยก็แนะนำให้ลูกค้าใส่เบรกไปเลยนะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะแล้วก็ระบบความปลอดภัยของ รุ่น Everest เนี่ยเขามีมาดีอยู่แล้วนะ ABS EBD ESP ROM แล้วก็ HLA แล้วขับ 4 จะมี diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วยแล้วก็ระบบ traction control มีให้ครบเลยนะครับเราเสริมเบรกไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนเราได้ระบบความปลอดภัยคูณ 2 เลยนะลูกค้าก็ เอาเลยจัดเลยแต่คันนี้สวยๆเลยนะครับทรงวัยรุ่นดูไบนะครับ ประมาณนี้ช่วงล่างนะสำหรับ Everest Platinum คันนี้นะครับ ด้านข้างคันนี้ก็เสริมด้วยบันไดไฟฟ้านะครับเราสังเกตว่าเนี่ยบันไดไฟฟ้าเนี่ยพอเราเปิดประตูปุ๊บเนี่ยเขาจะมีสีนะครับสีเจ็ดสีเลยนะอันนี้นะครับสีเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะในการเปิดของตัวบันไดไฟฟ้าตัวนี้พอเราปิดปุ๊บก็จะมีไฟดับเปิดปุ๊บก็จะมีไฟเล่นไฟสวยงามถ้าเปิดกลางคืนก็ยิ่งสวยนะ มาเล่นไฟสวยงามดีแบบนี้นะครับ มีทั้งแบบมีไฟก็ได้หรือจะลูกค้าไม่ชอบมีไฟก็ได้มันมี2แบบให้ลูกค้าเลือกนะครับอะคริลิกก็แพลทินัมเป็นแบบซาตินโครมกล้อง 360 องศารอบคันมีไฟ2เท้านะครับตัวนี้เวลาเราเปิดรถกลางคืนเนี่ยเราก็สามารถเห็น ช่องทางเดินที่เราจะเปิดรถกลางคืนได้นะครับมีกล้อง 360 มีเซ็นเซอร์ blind spot เราขับรถอยู่กลางคืนเนี่ยเราก็สามารถเห็นรถมาด้านข้างซ้ายขวาบางทีเราขับรถอยู่มอไซค์แบบไม่มีไฟหน้ามาเลยนะเราก็ใช้ไฟตัวนี้ช่วยได้นะครับก็จะมีไฟกระพริบสีส้มอยู่ตรงนี้เราก็รู้เลยว่ามีรถมาด้านข้างซ้ายขวานะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะ กุญแจของเราเนี่ยเป็นแบบ keyless keyless ก็คือ กุญแจอยู่ที่ตัวเราก็สามารถล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับกุญแจเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายเลยนะตอนนี้ถ้าเราใช้งานแล้วเกิดกุญแจเราแบตหมดเราก็สามารถเอาสลักตัวนี้มาล็อกรถแบบ manual ได้นะบิดล็อกซ้ายขวาให้แบบ manual หรือเรามีเด็กอยู่รถเนี่ยเรากลัวเขาเด็กเขามาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่อยู่เราก็สามารถเอากุญแจเนี่ยมาเปิดรถนะครับแล้วก็ล็อกรถเวลาเราขับรถอยู่แล้วมีเด็กอยู่รถเนี่ยเราก็สามารถเอาสลักกุญแจตัวเนี้ยมาบิดล็อกให้เป็นรูปแนวนอนนะครับตัวนี้แล้วเราก็ปิดประตูรถ เวลาเราขับรถอยู่เนี่ยเด็กเขาก็จะไม่สามารถมาเปิดประตูเล่นได้เวลาเราขับขี่อยู่นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ Ford เนี่ยก็มีตั้งแต่ตัวก่อนแล้วก็ตัว Next Gen ปัจจุบันนั่นเองนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ ด้านข้างนะครับก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับราวหลังคาก็เป็นแบบสอดสีบรอนซ์เงินแบบนี้กันสาดข้างติดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคันนี้ก็ติดฟิล์มรอบคันเนี่ย80รอบคันเลยลูกค้าเน้นความมืดนั่นเองนะครับทีนี้ด้านท้ายของตัวเบรก ด้านท้ายเนี่ยเราเสริมด้วยเบรกไฟฟ้า Brembo นะเป็นรุ่น 21Z อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้ว หน้าเนี่ย6 pot หลัง4 pot จานหน้า410หลัง380มิลนะทำไมต้องจำจานหน้าให้มันใหญ่เพราะว่าระบบรถทุกยี่ห้อทุกแบรนด์เนี่ย เขาจะออกแบบให้จานหน้าใหญ่กว่าจานหลังเพราะว่าหนึ่งเลยรถเนี่ยมันจะรับน้ำหนักทั้งเครื่องยนต์ทั้งตัว body รถแล้วก็ทั้งน้ำหนักผู้โดยสารเขาได้ต้องออกแบบจานหน้าให้มันใหญ่กว่าจานหลังนะสังเกตได้ง่ายคือจานหลังจะเล็กกว่านั่นเองนะจานหลังก็เป็นเหมือนตัวช่วยระบบเบรกให้กับจานด้านหน้านั่นเองนะครับมีมอเตอร์เบรกมือหลังไฟฟ้าตัวนี้นะครับมอเตอร์เบรกมือหลังไฟฟ้าในการติดตั้งเนี่ยถ้าเราติดตั้งไม่ดีเนี่ยไฟโชว์แน่นอนตัวนี้คือสำคัญเลยนะเบรกมือหลังไฟฟ้าตัวนี้ถ้าติดตั้งไม่ดีเดินสายไม่ดีเนี่ยไฟโชว์แน่นอนนะครับแต่ของเราเนี่ยอยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เนี่ยเราแต่งรถเอเวอเรสต์เนี่ย เดือนหนึ่งประมาณเกือบ50คันนะไฟโชว์ไม่มีแล้วนะตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วลูกค้าก็มั่นใจได้ติดเบรกก็มั่นใจได้เลยนะครับช่วงล่างเอเวอเรสต์เนี่ยต้องบอกว่าเป็น Wad link นะครับ Wad link อยู่ใต้เพลารถนะครับเป็นเหมือนกล้ามเหล็กสองข้างซ้ายขวาเวลาเราขับรถเข้าโค้งด้วยความเร็วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกล้ามคอยดึงรถเราไว้ไม่ให้รถมีการโยกการโยนมีการสะบัดลดการสั่นของช่วงล่างได้ด้วยแล้วก็มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นเวลาเราขึ้นคอสะพานนะครับก็เป็นเหมือน ตัวช่วยแล้วกันเวลาเราขับรถเพื่อความปลอดภัยนะเป็นเหล็กสองข้างอยู่ใต้เพลาลูกค้าก็สามารถก้มดูได้เลยว่าเอเวอเรสต์ทุกรุ่นจะมีเหล็กสองข้างซ้ายขวาในการที่ว่าเรียกว่าให้รถเนี่ยมันมีการ smooth ช่วงล่างที่ดีขึ้นนั่นเองนะถ้าเรียกว่าเป็นแบรนด์อื่นที่ให้บอร์ดลิงก์มาเนี่ยต้องลดราคา 6-7 ล้านนะของ Ford เนี่ยแค่เท่าไหร่ล้านล้านสามตัวเริ่มต้นก็ให้บอร์ดลิงก์มาแล้ว ถือว่า Ford เนี่ยใส่ใจระบบปลอดภัยของลูกค้า Ford ทุกคนเลยนะให้ระบบออปชั่นจัดเต็มมาเลยนะครับด้านท้ายนะครับด้านท้ายชุดแต่งวิกเตอร์รอบคันนะครับเป็น V2 แล้วก็ไฟท้ายแบบ Full LED ด้านท้ายก็ไม่ได้มีอะไรเดิมๆเรียบๆนะครับมีกระลิกคำว่า Everest นะครับไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นแบบ LED ทั้งหมด แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะกด 2 ทีที่รีโมท ฝาท้ายก็เปิดขึ้นนะครับ เบรกเดิมนะครับเบรกเดิมโช้คเดิม อันนี้คืออะไหล่ของเดิมเนี่ยเราคืนลูกค้าหมดเลยนะเราไม่ได้เก็บไว้เลยนะก็ให้ลูกค้าคืนไปหมดเพราะว่าเราเก็บไว้เราก็ไม่รู้ไปทำอะไรนะก็ให้ลูกค้าเก็บไว้นะเผื่ออนาคตลูกค้าไม่อยากแต่งแล้วอยากกลับรถไปทำทรงเดิม standard ก็ยังมีโช้คเดิมอยู่ยังมีเบรกเดิมอยู่คอย support อยู่นะก็ไม่ควรขายนะนี่ลูกค้าบอกว่า จะไปชั่งกิโลขายอันนี้ผมไม่แนะนำนะเพราะว่า อนาคตเนี่ยเผื่อเราไม่อยากจะแต่งแล้วเราก็อยากให้รถเดิมๆนะเราก็เผื่อเราจะไปขายต่อเงี้ยเราก็มีเบรกเดิมไว้โช้คเดิมไว้นะรถราคาจะได้ไม่ตกนั่นเองนะครับไม่ต้องไปหาซื้อใหม่นะเพราะว่าหาซื้อใหม่ราคาแพงนะก็เก็บไว้นะครับภายในสีดำทั้งหมดสำหรับ Platinum 3000 V6 คันนี้นะครับอ่ะเราไปดูฝั่งคนขับกันบ้างว่าออปชันเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างสำหรับรถที่เป็นตัวท็อปสุดราคา 2,284,000 บาท สำหรับภายในฝั่ง Everest Platinum นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้พวงมาลัยเบามากเป็นไฟฟ้านะครับเนี่ยมือเดียวก็เสียวได้นะเนี่ยคุณผู้หญิงขับได้สบายแน่นอนเพราะว่ามันเบานะครับ อ่ะ Everest Platinum จุดเด่นหลักๆ เลยที่จุดขายของ Platinum เขาเลยคือเขาเรียกว่าเป็นเหมือน หน่วยความจำ ของเบาะนะ Memory Seat นั่นเองนะครับนี่เราจะให้คุณพ่อขับ คุณแม่ขับ หรือจะให้ลูกเราขับเนี่ยเราสามารถ Memory Seat ตัวนี้ได้นะ กดตัวเลขค้างไว้นะครับ1 2 3 มันจะมีบันทึกหน่วยความจำที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เนี่ยเราก็กดโอเคในการบันทึกของเบาะนั่นเองเขาก็จะปรับเลื่อนอัตโนมัติ เวลาเราบันทึกตัวเบาะไว้นะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะเป็นแบบไฟฟ้าเบามากนะครับ ปุ่มด้านขวาก็จะเป็นการเช็คของตัวหน้าจอคนขับทั้งหมดเลยนะ คุณภาพน้ำมันเครื่องคุณภาพของสารน้ำยา AdBlue นะเราก็สามารถเช็คจากตัวจอตัวนี้ได้กด 3 ขีดแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั่นเองนะครับ ปุ่มด้านซ้ายก็จะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับขับเองเบรกเอง มี Lane Keeping ในการจำกัด รถเนี่ยให้อยู่ในเลนไม่ออกนอกเลนนะแล้วก็จำกัดความเร็วล็อกความเร็วขับไปไหนก็เราสามารถให้รถเนี่ยมันวิ่งโดยความเร็วอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยได้ก็อยู่ด้านซ้าย ซ้ายคือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ขวาคือระบบควบคุมแผงหน้าจอของคนขับทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ในส่วนของตัวหน้าจอ Sync 4A 12 นิ้วนะครับ หน้าจอ 12 นิ้วของ Platinum เนี่ยจะไม่เหมือนกับหน้าจอที่เป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบทั่วไป เขาจะมีการเล่นแอร์เย็นแอร์อุ่นนะครับเบาะคู่หน้าเบาะคู่หลังเนี่ยเราสามารถเลือกฟังก์ชันได้จะให้เบาะอุ่นเบาะเย็นตรงไหนเนี่ยเลือกได้เลยนะ น้ำเงินคือเย็นนะ น้ำเงินคือลมเย็นนะครับเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 แดงคือลมร้อน 1 2 3 เราก็สามารถเลือกได้ก็คือลูกเล่นเพิ่มขึ้นสำหรับแพลตินัมนั่นเองนะครับ แอร์ auto แยกซ้ายขวานะครับแล้วก็จอเนี่ยเป็นการตั้งค่า ทุกอย่างเป็นภาษาไทยลูกค้าจะไม่ใช้โหมดไหน หรือจะปิดโหมดไหนก็สามารถเลือกระบบต่างๆ ได้ที่จอ SYNC เลยนะครับก็เดี๋ยววันรับรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับถ้าลูกค้าสงสัยตรงไหนก็สามารถโทรสอบถามได้นะหรือจะ อยากออกรถไปแล้วแล้วสงสัยฟังก์ชันตรงไหนก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับกล้องรอบคันนะดูสามารถดูรอบคันได้หมดเลย360องศานะครับตัวนี้ ทีนี้มาที่ในส่วนของตัว Wireless Charge วางมือถือก็ชาร์จแบตได้เลย USB DC อยู่คอนโซลด้านล่างทั้งหมด เกียร์ไฟฟ้า e-shifter แบบ 10 speed นะครับ มีเกียร์ manual ตัวนี้นะ อยู่ตรงหัวเกียร์เนี่ยใช้แบบเป็น select shift ได้นะ เรากดตรงด้านเกียร์ตัวนี้มันจะมีตัว M อยู่นะ M ก็คือย่อมาจาก manual ก็กดปุ๊บแล้วเราก็เลือกมาที่ตัว M ตัวนี้นะครับ ก็กดตัว M นะครับ มันจะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ที่หน้าจอนะครับ เราก็ดูได้เลยว่าเราจะเข้าเกียร์ M1 M2 M3 นะครับ รอบของตัว manual เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปตามรอบความเร็วของรถนั่นเองนะ เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับ มีการปรับโหมดออฟโรด 2 High 4 High 4 Low 4A นะครับ ตัวนี้ อ่ะก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แบบ อิสระเลยนะ 2 High 4 High 4 Low 4A หมุนซ้าย 1 ครั้งเนี่ยก็จะมีการปรับโหมดที่หน้าจอแล้วนะครับ อันนี้ก็คือโหมดการปรับการขับขี่ เราขับรถอยู่เราเจอโคลนร่องทรายเนี่ยเราก็หมุนนะ หมุนตัวนี้ 1 ครั้งเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปที่โหมดโคลนร่องทรายนะครับ ตรงนี้หน้าจอก็จะเปลี่ยนภาพกราฟิกก็จะเปลี่ยนไปตามโหมดที่ลูกค้าเลือก ถือว่าใช้งานง่ายๆนะไม่ยุ่งยากเลย ปรับขับ 2 ขับ 4 ตามสไตล์ที่เราชอบ ตามแบบที่เราอยากใช้งานนะ เล่นได้หมดเลยทุกฟังก์ชันนะครับอ่ะระบบปิดเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีระบบสัญญาณเตือนระบบจอดปิดเซ็นเซอร์รอบคันระบบ traction control นะครับ แล้วก็ระบบ auto start stop มีการเปิดปิด รถเครื่องดับเครื่องเองสตาร์ทติดเองตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับโหมด diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้านะ ตัวนี้ก็เป็นการปรับ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้า แล้วก็โหมด HDC คือการลงเขา auto นะครับ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้แบบครบครัน 100%ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็เบาะเนี่ยเดินด้ายด้วยสีเงินนะเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเงินนะก็เป็นเบาะแบบเกรดพรีเมียมสุดๆเลยนะครับ ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะ เป็นระบบ sunroof moonroof แบบไฟฟ้า สามารถใช้แบบไฟฟ้าได้ในการเปิดปิด กระจก sunroof moonroof แบบไฟฟ้า ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้นะ จะเปิดชมทัศนียภาพภายนอกรถก็สามารถเปิดดูได้นะครับมีกล้องด้านหน้าบันทึกให้ด้วยนะ อันนี้คือกล้องฟอร์ดเลยนะครับ ซื้อรถเอเวอเรสต์ทุกรุ่นตอนนี้แถมกล้องบันทึกด้านหน้าให้ลูกค้าทุกคันตอนนี้นะเนี่ยคือจะดูภาพตรงไหนนะครับก็ดูผ่านแอป เราโหลดแอปกับกล้องเนี่ยเราก็สามารถดูผ่านแอปได้เลยนะไม่ต้องไปมีจอด้านหน้าทำให้แสงแยงตาเราขับรถ อันนี้ผ่านแอปได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับ Everest Platinum คันนี้นะ 3,000 V6 ดีเซล 2,284,000 บาท วันนี้มารีวิวคันนี้กันอ่ะโอเคนะสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปผมตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปสนใจ Everest Platinum 3.0 ลิตร V6 คันนี้ 2,284,000 บาท ตอนนี้เปิดรับจองรอบไม่จำกัดจำนวนแล้วนะครับ ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่วิ่งทำสัญญาถึงบ้าน ส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับ จองออนไลน์ปลอดภัย 100%แน่นอนสำหรับช่อง Ford Apple นั่นเองนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Ford Apple ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ